จะเป็นยังไงเมื่อตัวร้ายตลอดกาลอย่างเจ้า Vilgax ได้หันมาจับมือกับอีกขั้วของเบนอย่าง Albedo เรียกว่าเป็นคู่หูวายร้ายตลอดกาลที่ยากจะรับมือจริงๆเลยแหละครับแถมคราวนี้เบนยังไร้คู่หูข้างกายอย่าง Skurd รวมถึงรูคด้วยเอาละศึกครั้งนี้เบนจะรับมือคนเดียวไหวไหมไปติดตามกันต่อได้ในสรุป Ben 10 Omniverse ซีซั่นที่ 8 EP ที่ 7 ครับ
When lives are on the line,
It's hero time.
และก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน ถ้าชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับพวกเรา Tooney Tunes หน่อยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลย เรื่องราวของตอนนี้นั้นจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงที่เบนกำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในฐานช่างประปา ซึ่งระหว่างเล่นเนี่ยเจ้าสเกิร์ตมันก็จะคอยป่วนเบนตลอดเวลาจนทำให้เขาเล่นเกมแพ้ เบนก็เลยโมโหจัดเลยเดินไปขอให้บูกิกับดีบ้าให้ช่วยเอาสเกิร์ตออกไปจากออมนิทริกส์ให้ทีได้ไหม แต่ไม่ว่าจะทำยังไงสเกิร์ตก็ไม่ยอมหลุดออกไปง่ายๆ เบนเลยคิดว่าจะให้แอดมัสเป็นคนจัดการแทน ซึ่งเบนจะต้องเดินทางไปยังกาวานไพรม์เพื่อไปหาเขา โดยที่จะมีบูกิกับดีบ้าขอตามไปด้วย แล้วเรื่องนั้นก็จะตัดสลับไปในอีกมุมหนึ่งของจักรวาลภาพจะเผยให้เห็น Vilgax กับ Albedo ที่ตอนนี้ดันหันมาจับมือกันซะงั้นกลายเป็นคู่หูวายร้ายตัวเป้งที่มีเป้าหมายเพื่อโค่นล้มเบนของเรารวมถึงผู้ที่ฉลาดที่สุดอย่างแอสมัสด้วยโดยที่ทั้งคู่จะเข้ามาขโมยเศษซากของมัลแวร์ที่ถูกทำให้กลายเป็นหินจากตอนก่อนหน้าโดยทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเบนกับแอสมัสจะต้องพ่ายแพ้และถูกทำให้หายไปตลอดกาลดูเหมือนว่าฝั่งฮีโร่จะงานเข้าซะแล้วสิครับภาพจะตัดกลับมาที่ฝั่งของเบนอีกครั้งโดยที่ปู่แม็กซ์จะเป็นคนพาเบนไปส่งที่กาวานไพรม์ด้วยตัวเองเพราะรูคนั้นขอลาหยุดไปเยี่ยมน้องสาวที่สถาบันฝึกสอนช่างประปาทำให้ทั้งตอนนี้เราจะไม่ได้เห็นรูคเลยแม้แต่วินาทีเดียวและพอแอสมัสได้เห็นสเกิร์ตแล้วก็แปลกใจเพราะไม่คิดว่าจะยังมีเผ่าพันธุ์นี้หลงเหลืออยู่ด้วยส่วนบูกิกับดีบ้าก็แย่งกันทักทายลูลี่สาวน้อยชาวกาแวนสุดห้าวที่ไอ้สองตัวนี้มันแอบชอบอยู่นั่นแหละครับโดยหลังจากที่แอสมัสได้ตรวจสอบแล้วก็คิดว่าเขาน่าจะหาวิธีเอาสเกิร์ตออกมาจากเบนได้อยู่บ้างนะแต่สเกิร์ตก็ไม่อยากไปไหนเพราะว่า DNA ใน Omnitrix มันเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆสเกิร์ตก็เลยมาอ้อนวอนเบนบอกว่าอย่าให้แอสมัสผ่าตัดเขาออกไปเลยซึ่งแอสมัสเองก็เตือนเบนให้คิดดีๆด้วยเช่นกันเพราะความสัมพันธ์ดีๆนั้นมันหายากมากๆนะแต่ดูเหมือนเบนที่กำลังโมโหและก็เคืองจัดก็ยังอยากจะให้เอาเจ้าขี้มูกนี่ออกไปจาก Omnitrix อยู่ดีขณะเดียวกันนั้นบูกิกับดีบ้าที่ได้เดินเข้ามาตรวจสอบในพิพิธภัณฑ์กับลูลี่ก็พลางแย่งกันจีบลูลี่ไปด้วยซึ่งระหว่างที่กำลังหยอดๆกันอยู่เนี่ยลูลี่จะรีบลุกลี้ลุกลนบอกให้พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะเพราะเธอเห็นว่าซากของมัลแวร์มาได้อันตรธานหายไปแล้วต้องรีบไปบอกทุกคนให้รู้โดยด่วนและขณะที่การผ่าตัดแยกส่วนเบนกับสเกิร์ตก็ดูเหมือนจะออกมาได้ดีนะครับและถูกผ่าแยกออกมาได้อย่างปลอดภัยจากนั้นแอสมัสก็เอาสเกิร์ตไปใส่ในโถที่มีสนามพลังยับยั้งความสามารถในการเชื่อมต่อกับคนอื่นเพราะบอกว่าเจ้าสเกิร์ตมาทดสอบต่อด้วยเพราะมันมีพลังความสามารถที่น่าสนใจมากๆโดยที่ลูลี่จะรีบกลับมารายงานเรื่องที่ซากของมัลแวร์ได้หายไปให้กับแอสมัสฟังซึ่งนี่จะเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากๆครับเพราะมันอาจจะทำให้กาวานไพรม์ตกอยู่ในอันตรายได้พูดยังไม่ทันขาดคำแอสมัสก็ตรวจพบโดรนของ Vilgax ที่กำลังบุกเข้ามายังกาวานไพรม์และพวกมันก็ผ่านสนามพลังป้องกันเข้ามาได้แบบ สบายๆด้วยเบนรีบแปลงร่างเป็นโกสต์ฟรีกช่วยสกัดพวกโดรนพร้อมกับฝูงทหารชาวกาวานอีกประมาณหนึ่งเรียกว่ากองทัพโดรนมีจำนวนที่เยอะมากๆถือว่าตึงมือพอสมควรเลยแหละครับซึ่งตอนนั้นเอง Vilgax กับ Albedo ได้ teleport ลงมาที่พื้นตรงหน้าพวกของเบนเลย Albedo ใช้ Ultimatrix แปลงร่างมาเป็น Ultimate Albedo ที่อยู่ในร่างเหมือนสมองลอยได้นั่นแหละครับพร้อมประกาศว่าเขาจะเป็นเจ้าของคนใหม่ของดาวดวงนี้และจะโค่นล้มแอสมัสเพื่อขึ้นเป็นผู้ฉลาดที่สุดของ5กาแล็กซี่ให้ได้เลยส่วน Vilgax ที่มาด้วยเนี่ยก็มาเพื่อทวงสิทธิ์ของเขาอย่างการกำจัดเบนและครอบครองสุดยอดไอเทมอย่างออมนิทริกซ์นั่นแหละครับซึ่งคราวนี้ไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยเพราะว่า Vilgax ได้รวมร่างเข้ากับเศษซากของมาแวร์เพื่อใช้เป็นเกราะสำหรับการต่อสู้ถือกำเนิดเป็นมาลแก๊กซ์หรือว่ามาแวร์บวก Vilgax นี่แหละครับและร่างนี้เป็นร่างสุดยอดที่น่าจะโหดที่สุดของ Vilgax แล้วแหละครับนี่เท่ากับว่าเบนต้องต่อสู้กับศัตรูถึง3ตัวพร้อมกันเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาแวร์ที่กลับมาในร่างเกราะแล้วก็ Vilgax แล้วก็อาบิโดไหนจะยังมีพวกฝูงกองทัพโดรนอีกฝั่งตัวร้ายเรียกว่าเปิดฉากโจมตีทันทีโดยที่ปู่แม็กซ์กับแอสมัสปรึกษากันว่านี่พวกเขาต้องเจอศึกพร้อมกันถึง3ด้านเลยเหรอเนี่ยและก็จำเป็นต้องปะทะ3จุดพร้อมกันเพื่อปกป้องกาวานพลายมาไว้ซึ่งถือว่าหนักเอาเรื่องเลยพวกเขาก็เลยต้องแบ่งกองกำลังกันแอสมัสจะเป็นคนต่อสู้กับอาบิโดแล้วให้ปู่แม็กซ์กับคนอื่นๆจัดการพวกโดรนส่วนเบนก็ต้องจัดการกับ Vilgax ให้ได้เบนนั้นแปลงร่างมาเป็นไดมอนด์เฮดเข้ามาสู้แต่ความทนทานของเพชรก็ยังสู้ความแข็งแกร่งของเกาะมาแวร์ไม่ได้เบนถูกต่อยกระเด็นไปไกลถึงดาวกาวานบีโดยที่มาแก๊กซ์ก็จะตามมาโจมตีซ้ำแบบไม่ให้ตั้งตัวเบนก็เลยแปลงร่างมาเป็นฮีโร่สุดแข็งแกร่งอย่างอะตอมิกส์เพื่อสู้กันต่อส่วนทางด้านแอสมัสก็บอกกับปูแม็กซ์ว่าอาบิโดจะต้องมียานควบคุมโดรนซ่อนอยู่แถวนี้แน่ๆแล้วปูแม็กซ์ก็ให้แอสมัสช่วย teleport เขาไปตามหาห้องควบคุมส่วนอาบิโดก็แปลงร่างมาเป็น Ultimate Spider Monkey เพื่อปีนไปที่ห้องทดลองของแอสมัสโดยที่จะมีพรรคพวกชาวกาแวนที่พยายามเข้ามาขัดขวางแต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผลเท่าไหร่จนสุดท้ายอาบิโดก็บุกเข้ามาที่ห้องทดลองจนได้ภาพนั้นตัดกลับมาที่ศึกของเบนอีกครั้งแม้เขาจะแปลงร่างมาเป็นฮีโร่สุดโกงอย่างอะตอมิกส์แล้วแต่ก็ยังทำอะไรเกราะของมาแวร์ไม่ได้แถมยังโดนยิงจนเบนกระเด็นหงายหลังไปเลยงานนี้เบนที่ไม่มีคู่หูเหลืออยู่ทั้งรูก็ไม่อยู่เจ้าคีมูก็ไม่อยู่นี่เลยเป็นงานที่ยากลำบากของเจ้าตัวและมันเอาชนะยากมากๆเลยแหละครับแถมไอ้เมาแก๊กซ์มันก็แข็งแกร่งมากๆด้วยเอาล่ะจะทำยังไงดีล่ะเบนที่เสียท่าได้ถูกเมาแก๊กซ์ต่อยกระเด็นทะลุขึ้นไปบนยานเลยซึ่งเบนจะได้เจอกับปู่แม็กซ์ที่กำลังพยายามปิดระบบโดรนอยู่พอดีส่วนเมาแก๊กซ์ก็ตามขึ้นมาท้าทายเบนว่าไม่ว่าแกจะแปลงร่างมาเป็นเอเลี่ยนตัวไหนก็ทำอะไรข้าไม่ได้อีกแล้วพร้อมคว้าแขนเบนขึ้นมาเพื่อจะชิงออมนิทริกซ์ไปข้ารอเวลานี้มาทั้งชีวิตและแล้วออมนิทริกซ์ก็จะกลายเป็นของข้าส่วนทางด้านอาบิโดที่กำลังจะอาละวาดอยู่ในห้องทดลองเนี่ยก็จะได้ไปเจอกับแอสมัสพอดีซึ่งก็จะมีซีนปะทะคารมกันนิดหน่อยตามเคยก่อนที่อาบิโดจะทำการเชื่อมต่อปืนเลเซอร์มายิงใส่แอสมัสแบบเต็มเหนียวจนแอสมัสนั้นสลายกลายเป็นฝุ่นไปเลยทิ้งไว้เพียงแค่ชื่อของเขาเท่านั้นเอาละขนาดตัวบั๊กของเรื่องอย่างแอสมัสก็โดนจัดการไปแล้วและแบบนี้ชะตากรรมของคนอื่นจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับเนี่ย ภาพตัดกลับมาที่ด้านของเบนอีกครั้ง เบนที่ไม่ยอมแพ้ได้แปลงร่างมาเป็นแวมไพร์แล้วเริ่มกลับมาโจมตีสวนบ้าง แต่ไม่ว่าจะทุ่มแรงใส่ไปเท่าไหน เบนก็ไม่มีท่าทีว่าจะทำอะไรเจ้ามาแก๊กซ์ได้เลยแม้แต่น้อย งานนี้เลยเป็นเบนที่โดนอัดน่วมอยู่ฝ่ายเดียว แต่ก็ยังต้องอดทนโดนอัดซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้นั่นแหละ เพื่อถ่วงเวลาให้ปู่แม็กซ์ปิดระบบโดรนให้ได้ และภาพนั้นจะตัดมาที่สถานการณ์ของพวกตัวจิ๋วบ้าง รีบ้าที่ตรวจเจอสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณจากการ teleport ก็ได้ บูคิดก็เลยคิดว่าแอสมัสน่าจะหนีไปได้ทันก่อนจะโดนเลเซอร์ยิง แต่อะตอมของแอสมัสก็น่าจะค่อยๆเสื่อมลงไปใน 4 นาที ถ้าไม่ได้ตั้งตำแหน่งปลายทางเอาไว้ งานเนี่ยต้องรีบแล้ว ไม่งั้นแอสมัสได้สลายหายไปจริงๆแน่ บูคิดกับดีบ้าที่วุ่นกับเครื่อง teleport มาตั้งหลายตอนเนี่ยก็รีบเปิดเครื่อง teleport และขลุกๆอะไรกันอยู่พักหนึ่งก่อนจะพาแอสมัสกลับมายังมิติปัจจุบันได้สำเร็จ โดยที่เอลบิโดที่เห็นแอสมัสยังไม่ตายก็ต้องตกใจ แล้วกลับมาในห้องทดลองอีกครั้ง คราวนี้แหละถึงคราวฮีโร่ตัวจริงออกโรงแอสมัสนั้นได้หยิบเครื่องมือบางอย่างออกมา และยิงไปทางอัลบิโดจนเขากลายร่างเป็นมนุษย์ทันที เพราะก็ทำให้อัลติเมติกส์ของอัลบิโดใช้งานไม่ได้อีกต่อไปด้วย นี่แกรู้ไหมว่าทำไมข้าถึงมีฉายาว่าปฐมปราชญ์มันไม่ใช่แค่ข้าได้คะแนนสอบเต็มร้อยแค่นั้นหรอก แต่เพราะข้าวางแผนล่วงหน้าไว้เสมอ หลังจากที่ข้าออกแบบออมนิทริกส์แล้วข้าก็คิดว่าน่าจะสร้างของปลอมไว้ด้วยเผื่อว่าสักวันหนึ่งเครื่องมือนี้จะตกอยู่ในมือของพวกปัญญาอ่อนทั้งหลายนั่นแหละ เรียกว่าแอสมานั้นจัดการไอเด็กน้อยซะอยู่หมัดพร้อมลั่นประโยคเท่ๆเป็นการปิดท้ายด้วย ส่วนด้านเบนตอนนี้นั้นก็ยังโดนอัดเละอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้เบนเริ่มคิดถึงเจ้าสเกิร์ตขึ้นมาบ้างแล้ว เขาไม่น่าตัดมันทิ้งไปเลย ปู่แม็กซ์ก็บอกว่าเขาจะส่งสัญญาณภาพไปที่ห้องทดลองของแอสบัสให้เพื่อจะติดต่อใครได้บ้าง ซึ่งพอส่งสัญญาณภาพไปปุ๊บ เบนก็รีบพูดทันทีว่าสเกิร์ตนายต้องมาช่วยฉันนะ นายพูดถูกแล้ว ฉันต้องการนายได้โปรดมาช่วยฉันด้วย ขอร้องละเรียกว่าพูดอ้อนวอนยังไม่ทันจบ เบนก็ต้องหลบการโจมตีของมาลแก๊กซ์ต่อไปด้วย และพอแอสมาได้ยินแบบนั้นก็เลยหยิบสเกิร์ตออกมาจากโถ แต่ด้วยความที่สเกิร์ตมันเป็นเอเลี่ยนเซลล์เดียว ถ้า teleport ไปเดียวๆเนี่ยเซลล์อาจจะฟื้นสภาพไม่ได้ก็ได้ ลูลี่ก็เลยบอกว่าเธอจะอาสาเป็นคนพาสเกิร์ตไปหาเบนด้วยตัวเอง จากนั้นเธอก็ขับยานซิกแซกหลบพวกกองทัพโดรนอย่างเท่พร้อมพาสเกิร์ตพุ่งตรงไปยังยานของมาลแก๊กซ์ได้สำเร็จ โดยในจังหวะที่มาลแก๊กซ์กำลังจะเงื้อดาบฟันลงมาที่เบน สเกิร์ตก็พุ่งเข้ามาเกาะที่หน้าของมาลแก๊กซ์จนฟันพลาดไปทำให้เบนรอดตัวไปได้ในช็อตนี้ เป็นจังหวะเดียวกับที่ปู่แม็กซ์ก็ปิดระบบโดรนได้พอดี ส่งผลให้ฝูงโดรนที่กำลังโจมตีกาวานพรามอยู่ได้หยุดชะงักลง เอาเป็นว่าตอนนี้ฝั่งของตัวดีชนะไปได้2ศึกแล้ว เหลือศึกสุดท้ายที่จะเป็นการตัดสินทุกอย่างอย่างเบนกับมาลแก๊กซ์นั่นเอง สเกิร์ตที่อยู่แถวนั้นแล้วก็รีบเคลื่อนตัวไปหาเบนทันที ขอโทษด้วยนะสเกิร์ตฉันน่ะควรจะเชื่อนายเบนบอกก่อนที่สเกิร์ตจะเชื่อม DNA เข้ากับออมนิทริกส์ของเบนอีกครั้ง เอาล่ะทุกท่านบอกลาวิลแก๊กซ์ได้เลย ก่อนที่สเกิร์ตจะช่วยเปลี่ยนแขนข้างหนึ่งให้กลายเป็นสว่านของอาร์โมดิโลโจมตีกระแทกจนมาลแก๊กซ์กระเด็นไปติดผนัง พร้อมยิงซ้ำด้วยปืนของบล็อกส์พอมาลแก๊กซ์ยิงสวนมาเบนก็ใช้แขนของฟีดแบ็กดูดซับพลังของมาลแก๊กซ์เข้ามาแล้วพุ่งกลับไปต่อยสวนจนมาลแก๊กซ์ลงไปกองกับพื้นเรียกว่าเปิด ulti ชุดใหญ่รัวๆแบบไม่ได้ให้หายใจหายคอกันเลยสเกิร์ตเสนอให้เบน ส่งมาลแก๊กเข้าไปในแกนมิติ และเบนก็เลยพุ่งชนมาลแก๊กเข้าไปจนร่างถูกตรึงเอาไว้ ซึ่งปู่แม็กซ์จะร้องตะโกนบอกว่าแกนมิติบนยานใกล้พังแล้ว แล้วมันน่าจะเกิดระเบิดอย่างรุนแรง ทุกคนก็เลยต้องรีบออกไปจากที่นี่โดยด่วน เบนนั้นแปลงร่างเป็นเกรฟแอตแทกเตรียมจะพาทุกคนหนี แต่ตอนนี้ชุดสูทช่างประปาของปู่แม็กซ์ดันพังไปแล้วทำให้ปู่แม็กซ์ไม่สามารถอยู่รอดได้ในอวกาศ แต่อย่างดีที่สเกิร์ตได้สร้างห้องนิรภัยจากเพชรของไดมอนด์เฮดขึ้นมาให้ปู่แม็กซ์เข้าไปหลบระหว่างที่อยู่ในอวกาศ แล้วทุกคนก็หนีออกมาได้ก่อนยานจะระเบิดไปแบบเฉียดฉิว เรียกว่าเจ้าสเกิร์ตมาทีปุ๊บก็เป็น MVP ไปอีกแล้ว 2 หัวดีกว่าหัวเดียว นายว่าไหม เบนคุยกับสเกิร์ตแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอาจจะคิดผิดก็ได้ที่ตัดสินใจเอาเจ้าขี้มูกนี่ออกไป โดยที่แอสมัสก็จะหันมาขอบคุณบูคิกาดิบ้าที่คิดออกเรื่องแผน teleport การหนีของเขาก็เลยช่วยให้จอมอัจฉริยะรอดมาได้ในที่สุด ส่วนอาบิโดในร่างมนุษย์ตอนนี้ก็ต้องมาทำงานบำเพ็ญประโยชน์ให้กับกาแวนไปอีกนานแสนนานเลยแหละครับ ขณะที่บูคิกาดิบ้าที่กำลังตามตื้อจีบลูลี่มาตลอดเนี่ยในท้ายที่สุดแล้วลูลี่ก็จะเลือกลองเดทกับดีบ้าดูทำให้บูคิกนั้นเสียใจมากๆ แต่ลูลี่ก็ได้เรียกตัวดัฟฟี่ญาติสาวชาวกาแวนมาแนะนำให้บูคิกได้รู้จัก ซึ่งก็ดูจะชอบพอกันไม่น้อยเลยแหละครับ และเรื่องราวทั้งหมดใน part ของเจ้าตัวป่วนพวกนี้ก็จะจบลงอย่าง happy ending ครับ แต่ก่อนจะจบตอนนี้เนี่ยภาพจะเผยให้เห็นซากของ Vilgax ที่กลายเป็นหินกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศอันไกลโพ้นซึ่งเราจะเห็นของเหลวจากมาแวร์ได้ซึมออกมาตามรอยแตกนั้นด้วย เป็นการบ่งบอกเป็นนัยยะว่ายังไงตัวร้ายหนังเหนียวที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของเบนเทนอย่าง Vilgax มันก็ไม่ตายง่ายๆครับ และสักวันมันคงกลับมาตามแก้แค้นเบนเทนิสานของเราอีกอย่างแน่นอน แต่อย่างน้อยก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนแหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนที่โคตรมันในช่วงท้ายของซีซั่นที่ 8 แล้ว บอกเลยว่าตอนนี้สนุกมากๆ น่าจะสนุกที่สุดในซีซั่นนี้ก่อนจะถึงช่วงตอนจบแล้วแหละครับ ยังไงมันใกล้จะจบแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตาม Ben 10 Omniverse ต่อไปกันด้วยนะครับ ว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ Ben 10 Omniverse มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรกและยังไม่เคยกดติดตาม ฝากติดตามให้พวกเรา Tooney Tunes ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ